โอเคครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมยังมีชีวิตอยู่นะทุกคน คือด้วยความที่ว่า หลังจากผมออกจากโรงพยาบาลเสร็จเนี่ย ผมก็ติดงานยาวเลยนะครับตอนนี้คือพยายามหาโอกาสทำอยู่นะ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นช่วงเนี่ยครับสัปดาห์เนี้ย ที่มันจะมีสัปดาห์หนึ่งนะครับที่ผมหยุดเยอะๆนะครับ น่าจะเป็นเนี่ยสัก1ใน3สัปดาห์นี้แหละครับที่ผมจะหยุดยาวๆนะครับแล้วผมน่าจะมีเวลากลับมาทำคลิปนะครับ ส่วนคลิปผมไม่แน่ใจว่าจะได้ลงตอนที่ทำเสร็จหรือว่าจะรอลง ช่วงที่ซีซั่น4มานะครับ คือตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่าจะลงตอน ซีซั่น4มาเลยแบบว่าซีซั่น4มาตอนแรกปุ๊บผมก็ลงเลยอะไรเงี้ยหรือว่าจะรอแบบทำเสร็จแล้วลงเลยนะครับตอนนี้ก็กำลังคิดอยู่นะครับ เพราะตอนนี้มันเพิ่งมีเวลาว่างจริงๆอาทิตย์นี้อาทิตย์เดียวนะครับ ผมก็เลยจะขออาทิตย์นี้พักผ่อนก่อนนะครับ เพราะว่างานที่โรงเรียนก็เยอะนะครับแล้วผมก็เพิ่งออกจากโรงพยาบาลด้วย อาจจะผมออกโรงพยาบาลนานนะแต่แค่แบบไม่ค่อยมีเวลาว่างครับ ตอนนี้ก็กำลังคิดอยู่นะว่าจะกลับมาช่วงไหนแต่ก็คือกลับมาทำต่อแน่นอนนะครับคือผมไม่ได้หายไปไหนนะ คือกลับมาทำต่อแน่นอนนะครับแต่แค่ว่าหาเวลาอยู่นะครับช่วงนี้มันไม่ค่อยมีเวลาจริงๆนะ แล้วสำหรับทุกคนก็แค่มาบอกเฉยๆนะครับว่าผมยังอยู่นะครับผมไม่ได้ไปไหนแค่ว่าไม่มีเวลานะครับ แต่ถ้ามีเวลาก็จะกลับมาทำอย่างแน่นอนครับ ส่วนถ้าซีซั่น4มานะครับ ผมคิดว่าถ้าทำเสร็จก่อนเนี่ยก็น่าจะลง ก่อนเลยนะครับแต่ว่าคือซีซั่น4เนี่ยคือผมกลับมาแน่ๆนะครับ แต่คงไม่ใช่ว่าซีซั่น4คงจะมาพรุ่งนี้นะครับ ก็คือถ้าซีซั่น4เนี่ยมาผมสัญญาว่าผมจะกลับมาทำคลิปเลยนะครับแบบซีซั่น4ประกาศวันไหนปุ๊บวันนั้นผมทำเลยนะครับ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายทุกคนขอให้โชคดีครับ